ของเขาอยู่ในหลักการศาสนา ให้เหนือกว่าบุคคลอื่นๆด้วยกับการอะไร แนะนำ ให้สติปัญญาเหล่านั้นใคร่ครวญพิจารณา ทบทวน อย่างถี่ถ้วน อยู่ในหนังสืออันนูบูวาตของท่านอิบนุตัยมียะห์หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคได้กล่าวว่า วะลากินลัมมากานะลินอุกูลิฟีอิดรอกิฮาฮัดดุนตันตะฮีอิลัยฮิลาตะตะอัดดาฮุ ลัมยะจอะลิลลาฮุลาฮาซะบีลันอิลันอิดรอกีฟีกุลลิมัตลูบิน ท่านอิหม่ามอัชชาติบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า แต่เมื่อสติปัญญานั้น มีขอบเขต ที่ไม่สามารถที่จะไปถึงได้ สติปัญญาจะไม่มีทางที่จะก้าวก่าย ความสามารถของตนเอง ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทำให้สติปัญญาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีทางในการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ต้องการ อยู่ในหนังสือของท่านอิหม่ามอัชชาติบีในหนังสือกิตาบุลอิอติซอมเล่มที่สองหน้าที่สามร้อยสิบแปด ฟะลัมยะจอัลละฮาซะบีลันลิอิดรอกิอักลบิมาซาอิลินอิอติกอด และเช่นเดียวกันอัลลอฮ์ มิทรงทำให้สติปัญญานั้นมีทางในการรับรู้ทุกเรื่อง มากกว่า ในเรื่องของหลักความเชื่อ มากที่สุดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเรื่องของหลักความเชื่อนี่สติปัญญาไปไม่ถึง เรื่องอื่นๆอาจจะเข้าถึงแต่ในเรื่องของหลักความเชื่อเนี่ยส่วนมากแล้วประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อสติปัญญานั้นไปไม่ถึงอิซันลายุมกินุลินอุกูลิอันตัสตะกิลละบิมะริฟะติฮะวะลาลามะจี อิลวะฮยิบิฮะวะบิอดิลละติฮันอักลียะวะมาอะลัลอุกูลิอิลลาฟะฮมุฮะวะตะดับบุรฮะ ท่านเชคได้กล่าวว่า เมื่อนั้น สติปัญญาไม่มีทาง ที่จะบอกว่า สติปัญญาสามารถที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยปราศจากบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการนำหลักฐานต่างๆที่คิดค้นขึ้นมาด้วยกับสติปัญญาไม่มีทางที่จะไปถึงในเรื่องของหลักความเชื่อ ด้วยเหตุนี้ หลักความเชื่อ มากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่สติปัญญานั้นไปไม่ถึงและสติปัญญาไม่สามารถที่จะไปถึงได้ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจหรือการใคร่ครวญต่างๆการใคร่ครวญอย่างละเอียดบางครั้งฮิกมาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสติปัญญาไปไม่ถึง